แตกจนได้
สวัสดีครับอยู่กับต้อมนะครับต้อมจะพาไปนะครับนี่ก็เป็นการลงมือทำวันที่ห้าแล้วนะครับทำบ้างหยุดบ้างทำบ้างหยุดบ้างนะครับก็สังเกตจากวันที่เอาเนาะนี่ก็จะเป็นการเจาะกระเบื้องนะครับระหว่างรอสายไฟมาถึงเนาะเพราะว่า อี พี ที่แล้วเราทำการเดินท่อร้อยสายไฟไปนะครับเป็นท่อเปล่าๆเนาะยังไม่ได้ดึงสายไฟนะครับผมเพราะว่าผมส่วนใหญ่จะสั่งของจากออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะครับสายไฟที่สั่งไปรอบนี้ก็จะเป็นอ่าสายสวิตช์ไฟนะเบอร์หนึ่ง หนึ่งหรือ หนึ่งจุดห้า เนี่ยไม่แน่ใจแล้วก็สาย สองจุดห้า นะจะเป็นสายลายนิวตันนะครับส่วนสายเก้าเบอร์ สองจุดห้า ก็จะมีแล้วนะครับเป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็สายสัญญาณอีกนะครับผมสั่งไปหลายอย่างเลยสายสัญญาณก็คือสายแลนที่ใช้ภายนอกนะฉนวนสองชั้นนะครับตอนนี้ของก็ยังมาไม่ถึงผมก็หาอะไรทำได้ก็ทำไปก่อนเนาะก็จากการคิดวิเคราะห์ดูแล้วก็อยากจะลองปูกระเบื้องใต้ฐานมอเตอร์สวยๆนะครับก็เลยเอาเพจมาวาดกับกระเบื้องก็สังเกตได้ว่าขนาดก็โอเคเลยนะครับจากนั้นเราก็จะปูกระเบื้องใต้ใต้เพจด้วยเพื่อความสวยงามแล้วก็ความเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็จะมาเจาะกระเบื้องนะครับเจาะด้วยความใจเย็นนะสังเกตจากสีเมจิกที่ผมวาดนะครับก็จะเป็นการวาดจากเพจของฐานมอเตอร์นะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าสายจะออกจากทางไหนได้บ้างเนาะแล้วผมก็เลือกตำแหน่งนี้นะครับเพื่อที่จะให้สายออกมานะจะเจาะอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองรูนะครับผมเป็นรูสายหลักกับรูสายที่ออกไปหาเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับแล้วก็ถ้า ดูตอนนี้เสร็จแล้วนะตอนต่อไปก็จะเป็นการดึงสายแล้วครับการดึงสายก็จะดึงจากในบ้านไปยังกล่องพักกล่องแรกก่อนนะครับผมเพราะว่าถนนเรายังไม่ได้ทำการเซาะเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเราดึงสายจากในตัวบ้านออกไปยังกล่องพักแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเซาะร่องถนนนะครับเพื่อวางสายวางท่อได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ดูการเจาะกระเบื้องกันไปเพลินๆก่อนนะครับ สำหรับการเจาะกระเบื้องในครั้งนี้นะครับปกติผมก็เคยเจาะแต่กับกระเบื้องที่ติดตั้งกับผนังแล้วนะอันนั้นก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างมันแน่นหมดเลยนะ แต่กระเบื้องเปล่าๆนี่ก็เจาะไปลุ้นไปนะครับผม สว่านก็ไม่ค่อยสมประกอบนะฮะ ปรับเป็นโหมดธรรมดาแล้วยังรู้สึกว่ามีกระแทกหน่อยๆนะครับผม เรียบร้อยครับ กระเบื้องแตกจนได้นะครับผม อาจจะใจร้อนไปนิด ฉะนั้นเราเปลี่ยนแผนนะไปเจาะบนดิน ลองไปเจาะบนดินดูนะครับ ปรับพื้นปรับอะไรเรียบร้อยนะ เผื่อกระเบื้องมันจะแน่นขึ้นแล้วมันอาจจะไม่แตกนะครับผม เราก็ นับหนึ่งใหม่ บอกไว้ก่อนนะฮะกระเบื้องนี่เป็นกระเบื้องเก่าจากการทำห้องน้ำ ตอนทำร้านใหม่ๆนะฮะ เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าแผ่นนะครับผม ฉะนั้นนี่คือแผ่นที่สองของเรานะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปเหยียบเลยนะเพื่อให้กระเบื้องรู้สึกว่ามันแน่นนะฮะ สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ แตกเหมือนเดิมนะฮะ ต่อไปก็แผ่นที่สามครับผม บอกเลยวันนี้ทั้งวันแน่ๆฮะ เหมือนจะหมูหมูแต่ก็ไม่หมูนะฮะ อ่า มีกระแทกนิดหน่อยตกใจเล็กน้อยนะครับผม ผมก็ทำการเจาะไปเรื่อยๆ หมุนช่วยเล็กน้อยนะ สังเกตเสียงสว่านนะครับ มันยังมีความกระแทกอยู่นะ ตอนนั้นยังไม่รู้เนาะว่าปุ่มหมุนโหมดเราอาจจะมีปัญหานะ ภายหลังมาก็รู้ว่าหมุนคืนนิดนึง มันจะทำให้กระแทกหายไปนะครับ เพราะสว่านตัวนี้ใช้มานานมาก เกินห้าปีแล้วครับผม แตกอีกแล้วนะครับผมแผ่นที่สามนะ ก็ปัญหาที่เราเจอก็คือหนึ่งกระเบื้องมันไม่แน่นนะครับ กับพื้นสองสว่านผมดอกมันไม่นิ่งนะ ดอกมันมีอาการส่ายนะ ก็ทำให้กระเบื้องสั่นสะเทือนเยอะ นะครับ มาดูแผ่นที่สี่กันครับว่าจะรอดหรือเปล่า แผ่นที่สี่นะครับทำการเจาะนำไปก่อนนะครับผม เรียบร้อยนะ ก็ถึงกับโยนสว่านทิ้งเลยนะครับผม แผ่นที่ห้าต่อเลยฮะ กว่าจะเอากระเบื้องไปวาด กว่าจะเอากระเบื้องมาเจาะ ใช้เวลาเยอะนะครับ รอบนี้ลองเปลี่ยนแผนเป็นเอาดอก ดอกใหญ่มาเจาะลงไปเลยนะครับ ก็กำสว่านไม่สุดนะครับผม ผมว่ากำเบาๆนะ ให้มันหมุนรอบช้าๆไปนะครับ สังเกตนะครับเสียงสว่านยังมีกระแทกอยู่ แต่ผมปิดโหมดกระแทกไปแล้วนะ มันมีปัญหานิดหน่อย รูแรกก็น่าจะลงแล้วมั้งครับ เราก็มารูสองต่อแตกรูสอง แต่เสียงสว่านดีขึ้นแล้วนะครับ เสียงสว่านไม่ได้กระแทกละ แต่สว่านลงไปกระแทกกับพื้นแล้วครับ หมดกัน กระเบื้องเก่ายาวไปทำอะไรล่ะทีนี้ อ่ะแผ่นที่หกต่อเลยครับผม อันนี้คือเสียงสว่านที่ไม่มีกระแทกแล้วนะฮะ รอบหลังนี่ผมใช้น้ำมาช่วยด้วยนะครับผม หลังจากที่เราเอาดอกนำนั้นมาเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามีดอกบานพลาสติก เขาเรียกว่าดอกบานอะไรสักอย่างเนี่ยผมว่าบานกล่องเดินสายไฟนะ เราลองเอามาเจาะอันนี้ดูนะครับผม สรุปว่าเจาะอยู่พักใหญ่ๆใหญ่มากๆนะครับ มันใช้เวลานานมาก สำหรับการใช้ดอกนี้เจาะนะ และผลเสียที่ตามมาคือดอกนี้เสียไปเลยนะครับ เอาไปเจาะพลาสติกไม่เข้าแล้ว จะไปบานรูนี่ก็บานไม่ได้ ลองเอาท่อมาวัดดูนะครับ ก็ยังเข้าไม่ได้นะ เราก็ยังใช้ความใจเย็นเอานี่บานต่อไป ไม่แนะนำให้เอาดอกนี้มาทำแบบนี้นะครับ เสียนะครับ ตัวเล็กรู้สึกจะไม่ไหว เอาตัวใหญ่มาช่วย สลับกับตัวเล็กอีกที แล้วก็เอาตัวใหญ่มาช่วย นะครับ ก็หวังว่ามันจะไม่แตกนะครับผม ก็ได้แต่หวัง คือตอนนั้นหัวเริ่มร้อนแล้วครับผม ระหว่างนั้นก็มีพักไปตัดผมให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเจาะต่อ ตอนนี้ก็จะพยายามให้เป็นแผ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็ทำให้ใจเย็นที่สุดนะ ดอกร้อนมากเลยนะครับ ต้องมีแก้วน้ำมาคอยเอาไว้จุ่มน้ำนะครับผม ดอกนี้ก็เสียไปเลยนะครับ ก็โชคดีหน่อยราคาไม่ค่อยแพงนั้น ได้มาเป็นเซ็ต เห็นไหมครับผม มีรอยร้าวฮะ พอเกิดรอยร้าวปุ๊บผมหยุดเลยนะครับผม แล้วก็พอเลย หยอดกาวช้างไปนะฮะ แล้วก็มาติดตามตอนต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับตอนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ใช้ภายนอก